นะคะทีนี้จะพามาดูที่ดินที่คลอง 12 นะคะ ที่ดินติดคลอง ด้านหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เป็นถนนส่วนบุคคลค่ะเนี่ยค่ะ พื้นที่ดินตรงนี้ 200 ตารางวานะคะ ต่อหนึ่งแปลง หรือจะซื้อยกไร่ก็ซื้อได้นะคะ ติดคลอง 12 ห่างจากถนนรังสิตนครนายก 800 เมตรนะคะ เข้ามาดูพื้นที่จริงๆกันเลยค่ะ ท้ายแปลงจะเป็นคลองนะคะ นี่คือที่ดินของเรานะคะ เป็นที่ดินที่สวยงามมาก ไม่ต้องถมนะคะ เข้ามาอยู่ได้เลย ท่านสามารถเข้ามาซื้อที่ดินแปลงนี้ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลอง คลอง 12 นี่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ 800 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือสถานที่จริงเลยนะคะ เหมาะที่จะสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ท้ายแปลงก็เป็นคลองเป็นน้ำติดแม่น้ำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาที่ 0948936428 หรือ 0972287839 พี่นิกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ